โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel ครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกม CarX Drift Racing Online ครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราได้แขกรับเชิญพิเศษมาด้วยนะครับผมเต้ย Feeling Rock ครับผม
อยู่กับผมยามาเต้ย Channel ครับผม
เอ้ย <laughs> เปลี่ยนช่องแต่เมื่อไหร่
สวัสดีครับผมเต้ยฟิงล็อกหนึ่งเก้าหนึ่งครับผม เดี๋ยววันนี้เรามา featuring กันกับเกม CarX Racing Online
วันนี้เราจะเอารถอะไรไป drift กันดี
เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นอ่า Formula One นะฮะ แบบปกติ Formula One มันสายแข่งทางทางที่ว่าแบบว่าตรงทั้งโค้ง แต่วันนี้เราจะเล่นพิสดารนิดนึงเราคือเราจะเล่นแบบเอา drift เลย เอา Formula One มา
นาน
drift
จัดไปวันนี้มาแปลกแหวกแนว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นด่านไหนดีพี่
เอาด่านไหนดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไป drift ด่านไหนกันดีครับทุกชมเอาด่านนี้ดีกว่าด่านบนเขาคามิโรส
อ่า
นี่
เดี๋ยววันนี้เราจะ drift ตามกันไปฮะเป็น drift แบบลงเขานี่เป็นด่านที่ผมชอบที่สุดแล้วนะด่านนี้
เดี๋ยวต้องถามก่อนใครนำ
อ่าโอ้ใครนำได้เปรียบผมนำก็ได้พี่
เอาไปจัดไป
ข้างหลังข้างหลังดมควันไปเดี๋ยวเดี๋ยวขากลับพี่นำเดี๋ยวขาไปผมนำ
เออ ควันมันเยอะครับผมนะนี่
โอ้โหนอน
Formula drift Formula drift
โอ้โอ้โห
นี่เราก็จะตามเต้ยไปครับ
ไปจ้าไอ้หลุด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 
tandem tandem
ไปอยู่
ไอ้เต้ยทำอะไรอ่ะ
หลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้ว
<laughs> เรียบร้อยครับแหกไปหนึ่งช็อตครับจังหวะนี้
ไปฮะโอ้นอน่
นี
เออไม่รู้ใครจะนำใครแล้วเนี่ย
อันนี้สงสัยเราต้องไปเรียนกับทาคุมิซะแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
โดนไปหลายดอกมากผมอ๋อได้อยู่โอเค
ครับตามไปตามไปจังหวะนี้
เออมีลงข้างบ้างอะไรบ้าง
รถเตอร์ควันเยอะจังวะ
ขายไก่ขายไก่นำหน้าเลย
รถพังปะเนี่ยรถพังปะเนี่ยโอ้ควันเยอะมาก
เหมือนขับไปพ่นพ่นยุงไป
อ๋อเป็นอันนี้ไงเป็นเจ้าหน้าที่อนามัย
อนุญาตหรือเปล่าไม่รู้กูพ่นไว้ก่อน
<laughs> คนซะทั่วเขาเลยโอ้จังหวะนี้ครับโอ้โหโค้งแบบนี้
โอ้โหหักโค้งหัก
อืมดิฟ ดิฟดิฟเรียบร้อย
โอ้ยหลุดหลุดหลุดแข็งล้อแข็ง
เราก็จะพยายามจี้ตูด tandem ครับ tandem
เออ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 
เออ เรียบร้อยแหมใครเขาเอา Formula One มา drift กันเนี่ย
<laughs> รถปกติธรรมดามันดิฟไม่มัน
โอ้เรียบร้อย
<laughs>
ประกันไม่จ่าย
มันจอดขวางทางโค้งซะด้วย <laughs> จะรอดไหมวันนี้
เรียบร้อยเลยครับ ไอ้รถเต้ยมีลายว่ะไม่มีลายว่ะทุกคนเนี่ยใส่ต้องไปแต่งสักหน่อยแล้วน่ะและแล้วเราก็ลงมาถึงตีนเขาอย่างปลอดภัยนะครับไม่มีใครชนอะไรทั้งนั้นนะครับผม
เอ๊ะ <laughs> ถ้ารถมันเป็นรอยได้คงมาไม่ถึงข้างล่างแน่
ถ้ามันเปิด full damage ได้เนี่ยโอ้โห น่าจะล้อหลุดแต่โค้งแรกแล้วเนี่ยเอ้ยจำได้ว่าแต่งแต่งลายมานะ
รถไม่น่าลง อันนี้เดี๋ยวขาขึ้นพี่นำผมเลย
แล้วลายมันหายไปไหนวะงงเลยมาเดี๋ยวรอบนี้นะครับเดี๋ยว yamatum นำบ้างนะครับผม
โอเค
นี่สังเกตดีๆครับ Formula One นี่แบบ เฟี้ยวฟ้าวมากครับล้อ ที อี สามเจ็ดครับผม <laughs> เอาล้อซิ่งมาใส่ ว้าวบ้าไปแล้วนี่เดี๋ยว burn ยางโชว์นิดนึงฮะนี่
เอาเว้ยเอาเว้ย
โอ้ดมควันครับดมควันครับ
<laughs> มองไม่เห็นรถกันเลย
เอาละครับไป let's go ไปครับรอบนี้ yamatum นำครับผมเราจะต้องปล่อยควันนั้นได้เยอะ <laughs> โอ้ยเรียบร้อย yamatum ของแท้แม่งออกโรงแล้ว เดี๋ยวรอรอเต้ยก่อนรอเต้ยก่อนมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วจ้า
มาแล้วมาแล้ว ไปเว้ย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  ไปครับเดี๋ยวเราไปส่งเต้าหู้นะครับผมที่เขามิยาบิเนี่ย โอ้โหรถรถข้างหน้ามาระวังด้วยอุ้ย
มันมาจากไหนไม่เออหมุนไป
เรียบร้ อย หมุนเป็นลูกข่างเลย อันนี้ไม่อันนี้ไม่ใช่เขาอากิดะนะครับทุกคนนะอันนี้เขามิยาบิครับ โอ้ระวัง muscle car กำลังลงไป
โอ้โหมันทิ่มมาไกลมากพี่เอ้ย มันทิ่มมามืออาชีพมาก
ไปอย่างเร็วเลย เต้ยมากับใครวะ
ผมผมผมหลงทางพี่ผมช้านิดนึงผมโดนนี่บี้ตูดอยู่มันบี้ตูดละ
อ้าว <laughs> เดี๋ยวรอเต้ยก่อนครับทุกคนนะ อ๋อไม่ต้องรอแล้ว ถึงยอดเขาแล้ว
ถึงแล้ว มันชนผมพี่เสียหมดแล้ว มันชนผมเละเลย
เดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวจัดการให้ นี่เรียบร้อยเรียบร้อย
มาแล้วจ้ามาช้าแต่มาชัวร์
เดี๋ยวขอไปแต่งลายก่อนว่ะไม่มีลายรถสวยๆกับเขาเลยเปลี่ยนลายแป๊บหนึ่งนี่ เราจะเอาลายสีอะไรดีนี่เดี๋ยวเราเอาลายสีแดงดับดีกว่านะครับผม
โอเค
รถไม่แรงขอแดงไว้ก่อน อ่ะไปห้องไหนกันดีเลดลิงไหมเลดลิงในห้องมีอยู่ทั้งหมดตอนนี้หกคน
ได้ โหบอกเลยว่าด่านเนี้ยผมเล่นแบบว่าไม่ถนัดเลยอ่ะ
นะ
<laughs> แต่ไม่เป็นไรลองดูโอ้ยพี่มันไปตั้งขบวนกันตรงข้างหลังเราอะ
เฮ้ยแดกแดกแดก นี่นี่ออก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 ทางนี้ออกทางนี้เดี๋ยวเราไปแดกกันดีกว่า
ไหนพี่ โอ้โหเดี๋ยว
เดี๋ยวทำไมรถกูลื่นจังเลยเนี่ย
ทะลุได้ชนกันไม่ได้
อ๋อชนกันไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
อ่างั้นดีไปนี่นี่เราเรามาตรงนี้ดีกว่า
โอเค
นี่ Formula Drag ครับผม
เอาได้
เอาละเอารถ drift มา drag มึงเอ้ยดูเรื่อง
<chuckles> ใครจะถึงก่อนกันเนี่ยหลุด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 โอ้โหเลี้ยวกลับยากเหลือเกินเราจะไปทางตรงใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เอาละครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าระหว่างเฮ้ยลายเดียวกันเลยนี่ว่าเฮ้ย
<laughs>
<laughs> ลายเดียวกันเลยว่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า
<chuckles>
yamatum กับ Feeling Rock นะครับใครรถใครแรงกว่ากันนะครับผม
อ่า
อ่า Formula One เหมือนกันนะเดี๋ยวถอยหลังนิดนึง
โอเคโอเค
อ่าไฟมันขึ้นไหมเนี่ยถ้าไฟไม่ขึ้นก็เดี๋ยวนับเอา
เอากันยังไง โอเคฮะ
เอานะพร้อมพร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วฮะพร้อมแล้วฮะ
ไปสุดซอยเลยนะ
ได้เลยพี่
อ่าเอาเลยนะสามสองหนึ่งไป
เอา
ไปแล้วครับ
โอ้โหมันไม่ตอบเลยมันจ้องจะดิ้นอย่างเดียวเลยนะ
ไปครับ จังหวะนี้โอ้นำครับจังหวะนี้โอ้ย
โอ้พี่ตกแล้วผมดิ้น
yamatum นำฮะ โอ้ดมควันครับดมควันครับเต้ยดมควันครับ
โอ้ผมดิ้นมาตกเลย
ไปแล้ว
ผมผมไม่ตกเลยรถโอ้
โอ้ยสามร้อย
โอ้ยผมสองร้อยยี่สิบเก้า
สามร้อยสิบห้าโอ้โห
โอ้โหผมดิ้นตลอดทางเลยพี่ไอ้
<laughs> โอ้ยช่วยด้วย
ผมดิ้นตลอดทางเลย
ช่วยด้วย
โอ้ยถ่าย
รถคว่ำ เขามาจอดถ่ายรูปกันหรือเปล่า
เขาถ่ายนานมากพี่ถ้าถ่ายนานขนาดนี้ผมว่าน่าจะเอาไปพรีเวดดิ้งกันนานมาก
ของเขาออกสไตล์ เจ ดี เอ็ม นะเรานี่มา Formula One เลย
<chuckles> ไป
อ่าโดนัทโช
เออลื่นผมล่อห่วงยางหน่อย
<laughs> สักพักโดนเตะออกจากห้องอะไรเงี้ย
<chuckles>
<laughs> ไอ้สองคันนี้กวนตีนว่าอะไรเงี้ย
ผมจะถ่ายรูป
<laughs> อารมณ์
<chuckles> เอาควันมาโปรยเขา
อารมณ์ประมาณนั้นเอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็เปลี่ยนแมปนะครับผมมาอยู่กันที่ด่าน Red Rock นะฮะ
โอ้ยรถอะไรโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
<chuckles> ไม่เคยเห็นโอ้โหเดี๋ยวมันเฟี้ยวมากพี่
นี่ครับ สองพันแรงม้าทุกคนนะนี่โอ้โหควันเขียวซะ
โอ้โหนี่สายฟันเขียว
เราก็มาดิฟกันในหมู่บ้านนะครับผมโอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นโอ้ยโอ้ยโอ้โหเรียบร้อย ไปครับยาวไป
เออหลุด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  <laughs> หลุดกันเป็นแถบ
<laughs> ไม่น่าตาม ไม่น่าตามเลย
<chuckles>
เฮ้ยดิฟมุมมองคนที่หนึ่งโคตรโหดเลยว่ะ
ผมนี่อ้วกแตกเลยวอลที่หนึ่ง
นี่รถดิฟรถดิฟโอ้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 
เห็นคนหลุดทาง
เรียบร้อยแล้วเหินไปเลยเอ้า
<chuckles> ไปไหนแล้วนั่น
แรงจัดเลี้ยวเลี้ยวไม่ทัน
มาอยู่นี่ เนี่ย
อ๋อเขามาดู ยู เอฟ โอ
อ๋อ <chuckles>
นี่ไงคนเพียบเลยเขามาดู ยู เอฟ โอ กัน
เหมือนแถวเอเรียห้าสิบเอ็ดเลยเนาะตรงนี้
นี่ไง ยู เอฟ โอ
นั่นไง
อันนั้นมันอะไรมันห่างหรือมันอะไรวะเนี่ยอ๋อแท่นวาง
<chuckles> ไป
อ๋อรู้แล้ว ยู เอฟ โอ อ่ะมันตกอยู่ตรงแท่นวางพอดี
อ๋อ
ก็มันแปลกๆก็ ยู เอฟ โอ มีหางอะไรเงี้ยไม่ใช่นี่หว่า
เฮ้ยเดี๋ยวมาเข้าในนั้นด้วยเหรอพี่
ได้ได้ <laughs> เออนึกว่านึกว่ามันจะเข้าไม่ได้มันเข้าได้ว่ะ
<chuckles> ตาม <laughs> เออ <laughs> เฮ้ยเข้าได้เฉยเลย
แรลลี่เลยอย่างเงี้ยเฮ้ยเรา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 เริ่มมีเส้นทางใหม่กันแล้วว่ะ
<laughs> <laughs>
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้อ๋อตรงนี้พี่เรามาดูกังหันลมเขาค้อดีกว่า
เอ้ ยเหินเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ
ขี่รถบนดวงจันทร์ปะเนี่ย <laughs> โคตรโคตรลอย
อุปสรรคเยอะเลย
เหมือนรถไร้น้ำหนักมากอะ
โอ้โหรถไปคนละทิศคนละทางครับผม
นี่ไง
ไปแล้วพี่ เดี๋ยวผมตามไป
เหมือนขับรถบนดวงจันทร์อะ รถลอยมากอะ
แงนแงนแงน
เอา ไม่คว่ำสิครับไม่คว่ำสิครับ
อ้าวไปไหนแล้ว หาหาพี่ไม่เจอแล้วพี่ไปไหนอะเนี่ย
เนี่ยอยู่ตรงกังหันเนี่ย
โอเคโอเคเห็นแล้ว
กำลังแบบจะลองดูว่าเราจะออกแมปได้ไหม
โอเค
ไอ้ตรงนี้มาได้ตรงนี้มาได้
ไป ไกลขนาดนั้นเลยวะเนี่ยว้าวโอ้โหตีลังกาโชว์หนึ่งรอบ
โอ้โห
พี่โอ้โหดูสภาพแล้ว
เรียบร้อย ช่วยไม่ได้
โอ้รถไปไกลเลย
ชนกันไม่ได้ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องสำรวจทางก่อนว่ะ
ได้พี่เดี๋ยวผมตามพี่ไป
เฮ้ยมันมาได้มันมาได้ แต่พอวิ่งออกมาปุ๊บอ้าว ติด
อ๋อติดแล้วใช่ไหมพี่
ติดละ มันไม่ให้เราออกไปมากกว่านี้ละ
เอางี้เดี๋ยวนี้ผมกับพี่ต๋ำพี่ต๋ำ
<laughs>
พี่อั๋น พี่อั๋นจะมาตั้มโอ้ย
เปลี่ยนชื่อแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยเอาละครับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด
พี่ต๋ำ
Subscribe กันไปด้วยนะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเต้ยกันด้วยนะครับผมที่ช่อง Feeling Rock หนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again บ๊ายบายครับ